และเส้นนั้นก็เขินนะเว้ย และเรื่องราวก็ผ่านมาตั้งหลายปี และได้แต่งงานกันจริงๆนะเว้ย แล้วเขาก็กลับบ้านไปเจอกัน เจอกันแรกๆตอน และทั้งคู่ก็ได้ช่วยกันซ่อมบ้านจนสวย และที่เขาวาดไว้เลยล่ะครับ แล้วก็ช่วยชีวิตกันอย่างมีความสุข แล้วก็ไปปิกนิกกันที่ต้นไม้แห่งหนึ่งเฟก ส่วนเฟกนั้นก็เป็นคนขายลูกโป่งให้เด็กเว้ย และเอลี่นั้นก็เป็นนักแสดงโชว์สัตว์ครับ สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่อง Benz Night miss you มีสาระและบันเทิง ในวันนี้นะครับ เราก็จะมาสปอยหนังการ์ตูนคู่ซ่าบ้าพลังครับในวันนี้ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไม่รอช้าการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเข้าการสปอยหนังในเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ ไป ปุ๊บ
A few minutes later.
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายคนหนึ่งมีนามไปน้ำตกแห่งสรวงสวรรค์ ไปสรวงสวรรค์แห่งอเมริกาใต้ นักคู่ใจของเขาเดินทางร่วมไปด้วย เรือเหาะและใช้ร่วมในการเดินทาง เครื่องอาบน้ำและเครื่องออกกำลังกาย และชวนน้ำตกแห่งสรวงสวรรค์กลับมาชาวโลกได้รับชม และโจรประสาทก็ได้โจมตีเขาว่านั้นมันเป็นของปลอม และนักสำรวจก็ได้ยกเลิกการสำรวจของเขา และเจ้าชามมันโมโหมากเลย และประกาศให้ทุกคนรู้ว่า และไปน้ำตกนั้นอีกครั้ง และครั้งนี้เขาจะเอาตัวสัตว์ประหลาดเป็นๆกลับมา
ดู
ถ้าเขาทำไม่สำเร็จและเขาจะไม่กลับมา และกลับมาเด็ดขาด และชาวเด็กแว่นเด็กน้อยคนหนึ่ง อย่างมาก และเขาก็วิ่งเล่นอยู่ ตัวเองเป็นนักผจญภัย และก็ได้ยินเด็กหญิงคนหนึ่งได้ยินเสียงออกมาบ้านร้ายๆหลังหนึ่งครับ และเขาก็แอบเข้าไปที่บ้านหลังนั้น และก็เจอเด็กน้อยที่ฟันหลอคนหนึ่ง และตัวเองนั้นก็เป็นนักสำรวจอยู่ด้วยแหละ แล้วก็มาจ๊ะเอ๋เฟฟครับ ลูกโป่งนั้นก็ดันมาหมุดหลุดมือ คนนั้นก็ด่าเฟฟเว้ย มาทำอะไรที่เนี่ยไม่รู้เหรอ มันเป็นพื้นที่ส่วนตัว และก็ทำได้การรู้จักกันเว้ย และมันเขินมาก พี่แกก็เลยโทรบนหมวก อะไรวะสาวน้อยคนนี้เขาก็ชื่อว่าแอนลี่ และเขาก็ได้ติดเข็มขัดให้เอ็ดดิเฟนด้วย และก็ได้เป็นผัวเมียกันแล้วในยะแล้วก็ได้ชวนเฟกไปเอาลูกโป่งนั้นกลับมาครับ แต่ลูกโป่งนั้นก็ดันไปติดป้ายอยู่หลังคาเว้ย มีกระดานอันเดียวที่เดินไปเอาครับ แล้วนั้นก็กระดานหักเว้ย เจ้าเอ็กซินนั้นก็บาดเจ็บได้ถูกรักษาที่บ้าน แล้วก็รีบดันเอาลูกโป่งมาให้ วินนี่ก็ดันมาหาเฟกเว้ยแล้วก็ได้เอาคู่มือการผจญภัยมาให้ดู อันนี้ขอข้ามนะ แล้วเขาก็ดันไปเล่าความฝันของเธอครับ แล้วก็เอาบ้านนั้นนะไปอยู่ใกล้น้ำตกสวงสวรรค์นั่นเว้ย และเธอก็ได้เก็บภาพนั้นเอาไว้ และเธอก็ได้เก็บบรรยากาศความประจนภัยของเธอแล้วก็ได้สัญญาครับ แล้วก็สักวัน และจะพาเอลี่ไปที่นั่นให้ได้เลย และเอลี่ก็บอกว่า ฉันชอบเธอนะ และเส้นนั้นก็เขินนะเว้ย และเรื่องราวก็ผ่านมาตั้งหลายปี และได้แต่งงานกันจริงๆนะเว้ย แล้วเขาก็กลับบ้านไปเจอกัน เจอกันแรกๆตอน และทั้งคู่ก็ได้ช่วยกันซ่อมบ้านจนสวย และที่เขาวาดไว้เลยล่ะครับ แล้วก็ช่วยชีวิตกันยังมีความสุข แล้วก็ไปปิกนิกกันที่ต้นไม้แห่งหนึ่งเฟก ส่วนเฟกนั้นก็เป็นคนขายลูกโป่งให้เด็กเว้ย และเอลี่นั้นก็เป็นนักแสดงโชว์สัตว์ครับ แล้วก็คิดว่าจะมีลูกด้วยกันแหละ และเจอข่าวร้าย เพราะว่านั้นเอลี่ คือไม่สามารถมีบุตรได้ครับ และก็เศร้าเลย แล้วก็เอาคู่มือการประจนภัยมาให้เธอดู แล้วก็ได้คิดว่าเธอต้องไปที่นั่นจริง ๆ ให้ได้เลย และทั้งคู่ก็จะคิดว่าจะเก็บเงินไปประจนภัยที่นั่น แล้วก็มีเหตุการณ์ต่างๆ ต้องได้เอาเงินมาจ่ายค่าใช้จ่ายเรื่อยๆไป อันวันที่ผ่านมาทั้งคู่ก็จะลาขึ้นเรื่อยๆครับ แต่ความรักของทั้งคู่อาจจะไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย บีเซนก็เก็บเงินซื้อตั๋วเครื่องบินได้แล้วเหรอครับ ยินนี่ก็มาป่วยซะก่อนครับ ไปหนักเลยและเหลือเวลาไม่มากแล้ว และในที่สุดเอนดี้ก็ได้จากไปครับ และลุงใส่แว่นก็ถือลูกโป่งอยู่คนเดียวแล้วก็เสียใจ เดี๋ยวผมจะข้ามไปนะ เพราะว่าอันไหนที่ spoil ได้หรือ spoil ไม่ได้ และเสียใจเลยกู และก็ใช้ชีวิตอยู่หลังบ้านนั้นเช่นเดิม และเฟย์ก็ได้ใช้ตามรักษาคนอายุทั่วไปแหละครับ แต่เขาก็ยังเก็บเข็มกลัดนั้นอยู่เลย แล้วก็ออกได้มานั่งหน้าบ้านครับ และบ้านหลังนั้นก็ได้เหลือบ้านหลังเดียวแล้วเว้ย บ้านกูเขาก่อสร้างตึกกันหมดแล้ว และเขาก็ไม่ยอมขายบ้านนี้เลยครับ พยายามขอบ้านหลังนี้ไป แต่เขาก็ไม่ยอมให้อยู่ดีครับ และเขาก็ได้กลับมาอยู่ที่บ้านเช่นเดิม
A few minutes later.
กลับมาสู่เข้าช่วงสรุปกันแล้วนะครับ ก็ก่อนที่จะจากกันไปในคลิปนี้ไอ้เจ้าวิเซนหรือไอ้เจ้าเหตุการณ์ หรือไอ้เจ้าด็อกหรือไอ้เจ้าปู่หรืออะไรนะได้ทำการประจนภัย แล้วก็มีพวกเรือพวกอะไรใช่ไหมครับ ซึ่งผมก็พูดอาจจะพูดไม่ค่อยหมดหรอกครับ เพราะว่าบอกว่าคลิปนี้มันยาวมาก แล้วก็เสร็จใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยเหรอครับ แต่ก็คือบอกว่าตั้งแต่ผมเนี่ย spoil มาตั้งแต่จนต้นจนถึงต้นคลิปก็สนุกอยู่นะการ spoil หนังเรื่องนี้แต่ว่าบางตอนเนี่ยผมอาจจะ spoil การตัดออกนะครับ ก็เพราะว่าคือถ้าบางตอนเนี่ยถ้าผมไม่ตัดดูแบบว่าทุกคนก็ไม่อยากกดติดตามผมอะไรผมนะครับ ก็ผมก็จะอาจจะ spoil เป็นตอนๆไปได้ ถ้ามันยาวเกินผมก็จะตัดออกไปมั่งนะครับ ก็นั่นแหละครับ คลิปก็จะได้เสร็จเร็วขึ้นกว่าเดิม กับไอ้หนังเจ้าเรื่องนี้ ซึ่งได้เป็นอัปปูซ่าบ้าพลัง เพราะว่าไอ้ตัวละครตัวการ์ตูนต่างๆ เนี่ย มันก็จะมีแตกต่าง character กันไปนะครับ คลิปหน้าผมจะปรับปรุงอะไรได้ยังไง ผมก็จะปรับปรุงคลิปนี้ก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มียอดวิวเยอะก็คลิปหน้าเดี๋ยวผม spoil หนังการ์ตูนอีก ไม่รู้ว่าคลิปหน้าจะเป็นหนังการ์ตูนเรื่องอะไร ถ้าคลิปนี้ก็ถ้าพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากท่านชื่นชอบกันรักกันชอบกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ในคลิปวิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ใน
Okay.
EP ต่อไปครับสำหรับในคลิปนี้หมาซาตีหมาซื่อต้องขอตัวลาไปก่อนในคลิปวิดีโอนี้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มาใต้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยแล้วครับปุ๊บ